เผลอแป๊บเดียวก็ปลายปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่หลาย ๆ แบรนด์จะออกสินค้าใหม่ออกมานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ CANMAKE ครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะ วันนี้ผมจะพามาดูไอเทมใหม่ของ CANMAKE กันครับ
Uncle Bank ขา
CANMAKE เนี่ยปล่อยคอลเลกชันใหม่ออกมาในช่วง Autumn Winter ปี 2024 นะครับ ซึ่งชื่อว่า Moist Collection คอลเลกชันนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของงานผิวนะครับ ซึ่งจะเป็นงานผิวชุ่มชื้น เล่นแสงผิวสวยนะครับสำหรับแบรนด์ Drugstore นะครับที่มาเล่นในเรื่องของงานผิวเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก งั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นยังไงกันครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาติ ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ 4K อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนครับ ตัวแรกนะครับเป็นไอเทมเตรียมผิวนะครับเป็น primer ที่ชื่อว่า Moist Prism Primer นะครับ CANMAKE Moist Prism Primer นะครับมาในปริมาณ 25 กรัมราคาเต็มอยู่ที่ 450 บาท มีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับคือสีเบจและสีชมพูนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเคลมในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้น เตรียมผิวให้พร้อมในการแต่งหน้านะครับแล้วก็ช่วยเบลอผิวแล้วก็มีประกายมุกด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมีค่ากันแดดอยู่ที่ SPF 28 PA 2บวกทาแล้วก็จะช่วย tone up ผิวด้วยนะครับโดยที่มีความแตกต่างกันนะครับ packaging กันหัวปั๊มแบบนี้นะครับใช้สะดวกมากเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีสารกันเสียครับเนื้อเนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบาสบายผิวครับ primer บางยี่ห้อเนี่ยจะมีความข้นๆแล้วก็จะเกลี่ยยากนิดนึงแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเหลวเป็นครีมเลยนะครับและเขาก็ยังเคลมว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ล็อกเมคอัพให้ติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะโดยทั้งหมด 2 สีที่เขามีนะครับสีเบจเนี่ยจะเป็นสีที่ทาแล้ว tone up ผิวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะยังมีคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะแล้วก็จะให้ประกายเล่นแสงนะครับมันจะมีประกายความ pearl นิดนึงนะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเบอร์นี้เนี่ยจะเข้าได้กับหลายๆคนนะครับอย่างผู้ชายเองที่ชอบสายธรรมชาติเนี่ยเบอร์1เนี่ยใช้ได้นะครับในส่วนของเบอร์ 2 สีชมพูเนี่ยนะครับจะปรับให้ผิวนะดูกระจ่างขึ้นมานะครับสำหรับผู้หญิงนะครับที่อยากจะให้แบบว่ามีความอมชมพูมากยิ่งขึ้นเนี่ยเบอร์2เนี่ยก็จะเหมาะตอนแรกนะครับผมก็กังวลว่าเบอร์2เนี่ยทาขึ้นไปแล้วมันจะลอยมันจะวอกหรือเปล่า แต่พอลองทาบนผิวดูแล้วนะครับมันก็ถือว่าโอเคยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับมันเหมือนกับว่า tone up ผิวขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันจะเพิ่มทำให้ผิวมีความอมชมพูขึ้นมาเล็กน้อยนะครับซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่ยังใช้ง่ายอยู่นะผู้ชายผิวขาวๆนี่ยังใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครกังวลนะครับเบอร์1เนี่ยก็จะ safe กว่านะเดี๋ยวผมจะทาเบอร์1ให้ดูนะครับ พอทาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ finish แบบนี้นะครับผิวเนี่ยก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความ glow เล่นแสงแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถแต่งหน้าต่อได้นะครับลงรองพื้น หรือว่าใครที่เป็นสายธรรมชาติไม่อยากจะทาอะไรมากมายเนี่ยก็ลงเท่านี้แล้วก็ลงแป้งฝุ่นก็ออกจากบ้านได้แล้วในวันธรรมดาธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าเราทาตัวนี้นะครับแล้วก็ทารองพื้นต่อไปเนี่ยผิวมันก็จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วเขาเคลมในเรื่องของการติดทนของเมคอัพใช่ไหมครับแต่การที่เราลง base ที่มีความ glow เล่นแสงแบบนี้เนี่ยพอเราลงรองพื้นไปนะครับแล้วพอระหว่างวันเวลาผ่านไปเนี่ยความ glow ตรงนี้เนี่ยมันจะซึมทะลุผ่านขึ้นมาทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดู glow เล่นแสงแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ผิวที่มีความเล่นแสงเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสุขภาพดีกว่าผิวที่มีความ matte ทั้งวันนะครับเดี๋ยวผมลงรองพื้นแล้วเดี๋ยวผมกลับมาครับ ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอเทมต่อมาในคอลเลกชันนี้ของ CANMAKE เนี่ยก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะครับ ที่มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะ ตัวนี้ชื่อว่า CANMAKE Color Mixing Concealer นะครับ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ palette ละ 380 บาทครับ packaging ของเขานะครับ เล็กน่ารักพกพาสะดวกมากเลย แล้วก็เขาจะมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ มีแปรงมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีถาด palette ตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับในการที่ผสมสี จะมีสีอ่อน สีกลาง แล้วก็สีเข้มนะครับ สีอ่อนเนี่ยก็จะเป็นเอาไว้ทำไฮไลท์ได้นะครับ ส่วนสีกลางก็จะเป็นสีธรรมชาติ สีที่ตรงกับผิวนะครับ ส่วนสีเข้มเนี่ยก็อาจจะเอาไว้กลบพวกรอยสิวรอยแดงต่างๆนะครับ หรือถ้าเกิดว่า 3 สีเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ตรงกับสีผิวของเราเนี่ย ก็สามารถ mix and match ออกมาได้ใน palette ตรงช่องตรงนี้นะครับ จะมีหลุมเอาไว้ให้เราผสมสีตรงนี้ เพื่อที่จะให้ตรงกับเฉดสีผิวของเราที่สุดนะครับ เนื้อของเขานะครับจะมีความชุ่มชื้นมากนะครับ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะครับ ตัวนี้เขาก็ใส่ค่ากันแดดมาด้วยนะครับ อยู่ที่ SPF 50บวก PA 4บวกครับ เดี๋ยวผม swatch ทั้ง 3 palette นี้ให้ดูนะครับว่าทั้ง 3 palette นี้อยู่บนผิวของผมแล้วเป็นยังไงนะ เบอร์1นะครับ swatch ขึ้นมาบนผิวแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เบอร์1นะก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวขาวเนอะส่วนเบอร์2นะครับเนี่ยก็จะเป็นสีที่เหมาะกับคนที่ผิวเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับตัวผมผมคิดว่าเบอร์2นั้นน่าจะเข้ากับผิวของผมได้ดี ถึงแม้ว่ามันอาจจะเข้มกว่าผิวนิดหน่อยนะฮะ ส่วนเบอร์ 3 เป็นสีพิเศษมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็น palette ที่มีสีที่สำหรับเอาไว้กลบใต้ตานะครับ ช่องที่ 3 ของเบอร์3เนี่ยนะครับจะออกสีออกโทนส้มนะ ซึ่งสีแบบนี้นะครับจะเหมาะกับการเอาไว้กลบปัญหาใต้ตาคล้ำครับ แล้วก็ 2 ช่องของเขาเนี่ยโอเคเลยนะฮะ ใครที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำเนี่ยผมว่าเบอร์3น่าจะตอบโจทย์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทาเบอร์ 3 ให้ดูครับ จะเอาสีส้มอันนี้นะครับ หัวตาตรงนี้ ซึ่งจริงๆใน palette เขามีกระจกมาให้ด้วยนะ จะใช้แปรงอันเล็กนะเกลี่ยหรือว่าใช้นิ้วก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอใช้แปรงของตัวเองนะครับ พอกลบใต้ตาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือตามหลักของการกลบใต้ตาคล้ำแล้วนะครับ หลังจากที่เราใช้สี corrector แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์สีผิวของเราลงต่อนะ ผสม2สีนี้แล้วกันนะ เนื้อของเขานะครับมีความชุ่มชื้นดีนะ แม้กระทั่งเอามากลบใต้ตาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแห้งหรือว่าหนานะครับ พอกลบใต้ตาแล้วเนี่ยตาก็จะดูตื่นขึ้นนะครับ ถือว่ากลบใต้ตาโอเคเลยนะ เพื่อนๆว่าไงครับ เราเอาสีอ่อนมาทำไฮไลท์ไปเฉพาะจุดได้ด้วยนะครับ เบาๆ แล้วก็แต้มเอาอีตรงสีตรงช่องที่สว่างที่สุดเนี่ยมาลงบริเวณจุดไฮไลท์นะ ผมมีสิวพอดีตอนนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นโอกาสดีในการทดสอบว่าเขาจะสามารถกลบรอยสิวได้หรือเปล่านะ เนื้อของเขาเนี่ยมันมีความค่อนข้างเกลี่ยง่าย มีความ buttery นะครับในเรื่องของการกลบสิวก็ถือว่าเขาก็ทำได้อยู่นะครับเนี่ย ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่มีเนื้อชุ่มชื้นแบบนี้นะครับ เราควรที่จะใช้แป้งฝุ่นในการล็อกให้เขาอยู่กับผิวเราตลอดทั้งวันด้วยนะครับ มันก็คือไอเทมสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ในคอลเลกชันนี้นะ เป็นตัวที่ชื่อว่า Silky Loose Moist Powder นะครับ ซึ่งออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ แป้งฝุ่นรุ่นนี้จะราคาเต็มอยู่ที่ 120 บาทครับ ถือว่าราคากำลังดีแล้วก็มีหลายสีหลาย finish ให้เลือกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าแป้งของเขานะครับเนื้อละมุนนะครับละเอียดแล้วก็ช่วยล็อกเมคอัพได้ดี แต่ว่ายังให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่ ดังนั้นแปลว่าถึงผิวจะ matte แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยผิวเราจะไม่ดูแห้งกระด้างนะครับเขามีด้วยกันทั้งหมด 3 เบอร์ 2 finish นะครับ เดี๋ยวผม swatch ทั้ง 3 สีเนี้ยบนผิวให้ดูนะครับ เบอร์1เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเบจที่ให้ finish matte นะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติบนผิวมาก ผมว่าตัวนี้เนี่ยผู้ชายใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ส่วนเบอร์2นะครับเบอร์2เนี่ยจะเป็นแป้งสีม่วงนะครับซึ่งสีม่วงนะครับก็จะปรับให้ผิวเนี่ยมีความ bright tone up ขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็จะช่วยฆ่าสีเหลืองได้ครับตัวนี้เนี่ยก็เป็น finish matte เหมือนกันนะครับผมทาขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยมันมีการปรับให้สว่างขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้วอกมากนะครับผมว่าตัวนี้ผู้หญิงน่าจะชอบและน่าจะขายดีครับส่วนสีสุดท้ายนะครับ P01 เป็นสีพิเศษที่มีขายเฉพาะในออนไลน์นะครับสีนี้นะครับจะให้ประกายที่มีความเล่นแสงครับคือมันจะมีความเป็นเหมือนมุกๆแล้วก็มีประกาย shimmer ละเอียดละเอียดนะครับทาขึ้นไปแล้วก็จะ tone up นิดนึงด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีติ่งสีชมพูครับลองดูบนผิวของผมนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าใครเลือกไม่ได้ว่าจะเอาสีไหนนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า 3 สีเนี้ยขึ้นมาพร้อมกันแล้วเป็นยังไงครับสำหรับผมผมคิดว่าใครที่เป็นสายธรรมชาติเนี่ยผู้ชายเนี่ยเบอร์1โอเคเลย ส่วนใครอยาก tone up ขึ้นมานิดนึงก็เบอร์2นะครับเดี๋ยวผมจะลองเซตด้วยเบอร์ P01 ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ จะเห็นว่าผิวเนี่ยมีความ tone up ขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดู matte จนเกินไปหรอกผิวเนี่ยก็ยังมีความเล่นแสงแบบนี้อยู่นะ พอเซตผิวแล้วนะครับ ก็จะได้ finish look แบบนี้นะครับ ผิวเนี่ยยังมีความเล่นแสงวาวๆแบบนี้เลยนะ แต่ว่าพอจับแล้วเนี่ยผิวก็คือแห้งไม่ได้มีความเปียกอยู่นะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แต่งมาเนี่ยรู้สึกเบาสบายผิวไม่ได้รู้สึกว่าเป็นหน้ากากเลยนะ เดี๋ยวผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือแล้วมาสรุปตอนท้ายกันนะครับ และนี่นะครับก็เป็น 3 ไอเทมใหม่ของ CANMAKE ที่ออกมาในช่วงปลายปีนี้นะครับ ใครสนใจชิ้นไหนเนี่ยไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปหน้าร้านนะครับ อยากจะไปลองเนื้อลองสีเนี่ยก็สามารถไปได้ที่วัตสันซูรุฮะมาซึโมโตคิโยชินะครับ Eve and Boy Beautrium เนี่ยมีให้ลองนะครับ ยกเว้นแป้งฝุ่นเบอร์ P01 กับตัวคอนซีลเลอร์เบอร์ 3 นะครับ ที่จะเป็นออนไลน์ Exclusive ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับ ไปลองสั่งซื้อกันได้เลยครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นแฟนของ CANMAKE อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วชอบในเรื่องของคอนเซปต์ที่เป็นของราคาจับต้องได้แต่คุณภาพดีนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น choice สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่นเมคอัพนะครับ ราคาน่ารักน่ารักเนี่ยก็ลองหา CANMAKE มาใช้ดูได้ครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเสนอแนะคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็พิมพ์ลงมาได้เหมือนกันนะครับ ผมอ่านดูคอมเมนต์เลย ถ้าอยากจะเจอกันบ่อยมากขึ้นนะครับ ไปตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะ ผมจะ active ในนั้นนะครับ มาพูดคุย say hello กันได้นะ แล้วบางทีใน IG ก็จะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกับใน YouTube ด้วยนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ต่อไปมากเลย เรามาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะทำเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย